ครับวันนี้เรามาจะเรียนเรื่อง adverb of manner นะครับว่ามันคืออะไร Adverb of manner are normally formed by adding ly to an adjective คือ adverb of manner คือมาจากรูปที่มันเป็น adjective นะครับจะเติม ly ลงไปทำหน้าที่เป็น adverb of manner นะครับส่วนใหญ่มันจะลงท้ายด้วย ly นะครับนักเรียน Adverb of manner เนี่ยคือ adverb ที่บอกลักษณะท่าทางนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างนะครับ How did she drive ก็คือหล่อนเนี่ยขับเป็นยังไง อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น past simple tense She drove slowly หล่อนเนี่ยขับรถอย่างช้าๆนะครับ ขับรถอย่างช้า ก็คือ adverb เนี่ยจะวางไว้ติดติดกับ verb ตัวที่มันขยายนะครับ คือ adverb เนี่ยขยาย verb ว่าหล่อนเนี่ยขับขับเป็นไง ขับอย่างช้าๆนะครับ คือตำแหน่งของ adverb เนี่ยนะครับ นักเรียน มันไม่ มันไม่แน่นอนว่าต้องวางตรงไหน อาจจะวางไว้หน้าหน้าคำกริยานี้ก็ได้นะครับ ที่มันขยายหรือวางไว้ข้างหลังหลังสุดเลยอย่างนี้ หรือวางไว้ข้างหลังกรรมก็ได้นะครับ ต่อมานะครับนักเรียน How did he walk เขาเดินเป็นยังไงบ้าง ก็คือเพื่อนเพิ่งขาหักมาอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่า he did he walk How did he walk ก็คือเขาเดินเป็นไงบ้าง นี่ก็ตอบว่า he walked quickly ก็คือเขาเดินเดินเร็ว เดินเร็วนะครับ ก็ quick quick เฉยๆเนี่ยมันเป็น adjective ใช่ไหมครับนักเรียนเราเติม ly ไปปุ๊บมันกลายเป็น adverb ทันที แต่ไม่ใช่ adverb ธรรมดา มันเป็น adverb of manner บ่งบอกนะครับบ่งบอก บ่งบอกลักษณะนะครับว่าเดินเป็นยังไงก็คือเขาเดินเดินเป็นไงครับเดินเร็วเดินเร็ว adverb นะครับในในขั้นนี้ครูอยากให้จำว่า adverb มันวางไว้ติดกับ verb อย่างนี้นะครับ ถ้าหากนักเรียนจะทำ adjective ให้เป็น adverb นะครับ แล้ว adjective ตัวนั้นลงท้ายด้วย l นะครับ เช่น careful อย่างนี้นะครับ ลงท้ายด้วย l อย่างนี้ ให้นักเรียนเบิ้ล l ไปอีกตัวหนึ่งแล้วเติม y นะครับ กลายเป็น carefully อย่างนี้นะครับ เขาบอกนะครับ บางทีอ่ะมาดูตัวอย่างนี้เขาบอก sometimes an adjective and an adverb have the same form เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยรูปที่เป็น adjective กับรูปที่เป็น adverb เนี่ยนะครับ มันเขียนเหมือนกันเลยนะครับ แต่มันใช้แตกต่างกัน ทีนี้มาดูกันนะครับ She's a fast driver นักเรียนเห็นประโยคนี้ไหมครับ She is a fast driver เราเห็น determiner a and the นะครับ เราต้องหา noun ให้เจอ noun ก็คือ driver ตัวนี้ หล่อนเป็นคนขับรถ คนขับรถที่ขับรถเร็วนะครับ เห็นไหมครับว่า fast ตัวนี้เป็น adjective นะครับ วางไว้ติดกับคำคำ noun ที่มันขยาย อย่างนี้นะครับหน้าที่ของ adjective นะครับ วางไว้หลัง วางไว้ระหว่าง determiner กับ noun อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ขยายคำนามที่มันขยายก็คือ driver She's a fast driver หล่อนเป็นคนคนขับรถ ขับรถแบบไหน ขับรถแบบเร็วอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกประโยคนึงเปรียบเทียบกันก็คือ she drive fast อันนี้ fast ตัวนี้เป็น adjective เอ้ยเป็นเป็น adverb นักเรียนเป็น adverb นะครับ ขยายอยู่ติดกับ verb ที่มันขยายก็คือ drive ตัวนี้นะครับ ขับรถเป็นแบบไหน ขับรถเร็ว เร็วมากๆนะครับ ต่อมานะครับ he's he's a hard worker เขาเขาเป็นอะไรเราเจอ determiner a and the หา noun ให้เจอ noun คือ worker เขาเป็นคนงานที่ทำงานหนักอย่างนี้นะครับ hard ตัวนี้อยู่ระหว่าง determiner กับ noun นะครับ อยู่ตรงกลางตรงนี้ทำหน้าที่ขยายคำ noun นะครับ ตรงนี้ก็คือเขาเป็นคนทำงานคนงานที่ทำงานเป็นไงครับทำงานหนัก อันนี้คือ adjective ขยาย noun ต่อมาเรามาดู adverb บ้าง he works hard นะครับ เห็นไหมเขาทำงานทำงานเป็นไงทำงานหนักนะครับ อันนี้เป็น adverb ขยาย verb hard ตัวนี้ถ้าเกิดเราเติม ly ลงไปเมื่อไหร่นะครับ มันจะแปลว่าแทบจะไม่ มันไม่เกี่ยวกับตรงนี้เลยนะครับ hardly เนี่ยเป็น adverb นะครับ adverb เหมือนกัน แต่ความหมายออกในเชิงปฏิเสธมากกว่า จะไม่ใช้ในรูปแบบแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ครับนักเรียนต่อมาเรามาดูในรูปของที่เป็น good ที่แปลว่าดีนะครับ นักเรียน good คำนี้เป็น adjective นะครับ แต่ถ้าเกิด good จะเป็น adverb ทำไง ใส่ goodly หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ใส่ well well ตัวนี้นะครับ ตัวอย่างก็คือ he is a good player เจอ determiner ปุ๊บ หา noun อีก noun ก็คือ player เขาเป็นผู้เล่นที่ดี จะเป็นแบบเล่นฟุตบอลกัน เขาเป็นนักเตะที่ดีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือ good ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น adjective ขยาย noun player ตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่าง determiner กับ noun ตรงนี้นะครับ ส่วนคำว่า well ดูตัวอย่างกันก็คือ he plays well เขาเป็นไงครับ เขาเล่นได้ดี well ตัวนี้นะครับเป็น adverb ขยาย verb ที่มันอยู่ติดกันก็คือ plays ตัวนี้นะครับ เขาเล่นเป็นไง เล่นเป็นไง เล่นดีมากนะครับ แต่ก็จะมีกรณียกเว้นอยู่กรณีหนึ่งที่ well สามารถเป็น adjective ได้ในกรณีที่ถามถามไถ่เรื่องสุขภาพนะครับ เช่นเพื่อนไม่สบายอยู่อย่างนี้นะครับ เพื่อนไม่สบายอยู่แล้ว เพื่อนไม่สบายแล้วเราไม่ค่อยได้เจอ ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนนานๆนะครับ เราเจอแบบอาจจะเจอพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาก็ตอบว่า she is well ก็คือลูกเขาสบายดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเกิดตอบอย่างเงี้ย well ก็จะเป็น adjective ทันที เพราะว่าวางไว้หลัง verb to be นะครับ มีกรณีเดียวอย่างนี้เท่านั้นนะครับจำไว้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง adjective และ adverb นะครับ ในตอนแรกอ่า adjective เนี่ยทำหน้าที่อะไรครับนักเรียนที่เราเคยเรียนมาหลายช่วงชั้นเหลือเกิน adjective นี่ทำหน้าที่ขยาย noun นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว ส่วน adverb ก็ขยาย verb นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะเพิ่มดีกรีให้ adjective เราต้องใช้ adverb มาขยาย adjective นะครับ เราใช้ adverb ขยาย adverb ก็ได้ แต่ adjective จะขยาย adjective ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ adverb ขยาย adjective เท่านั้น อ่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ Our holiday was too short. Holiday ของพวกเราเนี่ย การพักผ่อน holiday เนี่ย มันค่อนข้างที่จะสั้นมากๆ สั้นเกินไป Short ตัวนี้เป็น adjective นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า adjective เนี่ยต้องวางไว้หลัง verb to be หรือวางไว้ติดกับคำนามนะครับ The time passed very quickly. Quickly ตัวนี้เป็น adverb นะครับ ขยายตัวไหนนักเรียน adverb ต้องขยายอะไร adverb ต้องขยาย verb นะครับ ขยาย verb pass ตัวนี้ ช่วงเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว รวดเร็วมากๆ very ตรงนี้ก็เป็น adverb อีกเหมือนกัน adverb ขยายอะไร ขยาย adverb ตัวนี้นะครับ adverb ขยาย adverb ได้นะครับ นักเรียนส่วน too ตรงนี้ก็เป็น adverb เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับ very นะครับ too ตรงนี้ก็ขยาย adjective ตรงนี้นะครับ adjective จะขยาย adjective ไม่ได้ ต้องใช้ adverb เข้ามาขยาย adjective อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันแปลว่ามากเกินไปนะครับ ต่อมานะครับ Two people were seriously injured in the accident. Injured ตรงนี้วางในรูป passive นะครับ เพราะว่ามี verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม ส่วน seriously ตัวนี้นะครับ นักเรียนไม่ใช่ adjective นะครับ เราจะเห็นว่ามันวางไว้หลัง verb to be ก็จริงนะครับ แต่มันอยู่ติดกับ verb ที่มันขยายก็คือ verb injure ตัวนี้นะครับ คนสองคนนะครับ คนสองคนนะครับได้รับบาดเจ็บในอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งคนสองคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่บาดเจ็บยังไง ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอก adverb ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกว่าบาดเจ็บแบบไหน บาดเจ็บแบบ serious เลย seriously เลยก็คือบาดเจ็บแบบรุนแรงนะครับ รุนแรง ครับ เราจะเห็นได้ว่า quickly ข้างบนเนี่ย quickly แล้วก็ seriously นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ adverb of manner เหมือนกันที่เราเรียนมาเมื่อกี้นี้นะครับ many verb many adverbs are formed are formed from an adjective plus ly ก็คือ adverb ส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นรูปที่เติม ly ก็คือเป็นรูปเอารูป adjective มาเติม ly เช่น quick นะครับ พอเป็น adverb ก็เติม ly ลงไปก็คือ quickly, serious, seriously, careful, carefully, quiet, quietly, heavy, heavily, bad, bad, badly อย่างนี้นะครับ quick นะครับ quickly เอ้ quick ตัวเนี้ยแปลว่าเร็วนะครับ เร็ว อันนี้ขยายขยายคำนามอันนี้ขยาย verb นะครับ quickly ข้างล่างเนี่ย ช่องนี้ขยายคำนามนะครับ ช่องนี้ adverb ตรงนี้ขยาย verb นะครับจำไว้ serious ก็คือจริงจังหรืออ่าเป็นเรื่องที่แบบรุนแรงนะครับ serious, seriously careful ระมัดระวัง carefully ก็ระมัดระวังเหมือนกัน quiet หรือ quietly ก็เงียบ เงียบนะครับ heavy หนัก heavily ก็เหมือนกัน bad ก็เลวร้าย badly ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ นักเรียนต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ลงท้ายด้วย ly ทุกอย่างเนี่ยนักเรียนอย่าคิดว่ามันเป็น adverb ทั้งหมดนะครับ มันสามารถที่จะเป็น adjective ด้วยก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น friendly, lively, elderly, lonely, silly, lovely อย่างนี้นะครับ ก็คำพวกนี้เป็น adjective หมด แต่มันเป็นไง ลงท้ายด้วย ly นะครับ friendly ก็แปลว่าเป็นมิตรนะครับอ่า lively ตัวนี้ก็แปลว่าสดใสมีชีวิตชีวา elderly นี่คือก็แก่กว่า lonely ก็เดียวดาย silly ก็ไร้เหตุผลค่อนข้างที่เป็นคนงี่เง่าอย่างนี้นะครับ lovely น่ารักน่ารักนะครับ ครับ นักเรียนต่อมาเขาบอกว่า adjective เนี่ย เช่นคำว่า quick and careful เนี่ย tell us about noun somebody or something ก็คือพวก adjective เนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า noun เป็นลักษณะแบบไหน เช่น somebody กับ something ใช่ไหมครับ ก็คือคนเป็นคนคนแบบไหนนะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเป็นแบบไหน เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เพื่อไม่ให้งงก็คือ Sam is a careful driver. Sam เนี่ยเป็นเราเจอ determiner ปุ๊บ เราหา noun ให้เจอ noun ก็คือ driver คนขับรถ คนขับรถที่เป็นไงครับ คนขับรถที่แบบไม่ประมาทก็คือเป็นคนขับรถที่ระมัดระวังนะครับ ซึ่งไอ้ careful ตรงนี้นะครับ นักเรียนมันเป็นอะไรนักเรียน adverb หรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้า adverb ต้องลงท้ายด้วย ly careful ตัวนี้เป็น adjective นะครับ เพราะว่ามันขยายคำ noun แต่ถ้าเกิดจะเป็น adverb ต้องเป็น carefully แบบนี้ มันมี สอง แบบก็คือ adjective กับ adverb นะครับ นักเรียนต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าสถานการณ์ตรงนี้จะมาวางตรงนี้ต้องเป็นคำ adverb หรือ adjective ถ้าเกิดวาง adverb เมื่อไหร่ผิดทันทีเลยนะครับ ต้องวางเป็นรูป adjective ซึ่ง adjective ตัวนี้แหละมันขยายคำคำนามตัวนี้ เป็นคนขับรถบอกลักษณะว่าเป็นแบบไหนนะครับ คนขับรถที่ไม่ประมาท เป็นคนขับรถที่ระมัดระวังนะครับ ต่อมาเรามาดูของคำว่า carefully กันนะครับ ว่ามันวางตรงไหนนะครับ Sam drove carefully along the narrow road นะครับ Sam เนี่ยขับรถ ขับรถแบบไหนครับ ขับรถขับรถแบบระมัดระวัง carefully ตัวนี้นะครับ มันเป็น adverb adverb มันจะวางไว้ ส่วนใหญ่มันจะวางไว้ติดกับ verb ตัวนี้มันขยาย คือขับรถแบบระมัดระวัง ไม่ประมาทนะครับ ไปตามถนน อ่า เราเจอ determiner อีกแล้ว หา noun ครับ นักเรียน noun ก็คือ road ถนนแบบไหน ถนนแบบ narrow ซึ่ง narrow ตัวนี้แหละเป็น adjective ขยาย noun ตัวนี้นะครับ ส่วน adverb ตัวเนี้ย carefully เนี่ยมันเป็น manner adverb of manner นะครับ ขยาย drove ตัวนี้ว่าขับรถแบบไหนระมัดระวังนะครับ เราจะไม่ใช้ drove careful เฉยๆ อันนี้เป็น ad อันนี้เป็น adjective ขยาย verb ไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ซึ่งนักเรียนครับ การวาง adverb carefully เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะวางแบบนี้นะครับ แต่มันสามารถที่จะวางไว้หน้าหน้าคำกริยาได้ เช่น Sam carefully drove อย่างนี้ก็ได้ หรือวางไว้ท้ายเลยตรงนี้วางไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เช่น Sam drove along the narrow road carefully อย่างนี้เลยก็ได้ครับ ครับนักเรียนเรามาดูตัวอย่างต่อมานะ We didn't go out because of the heavy rain นะครับ พวกเราไม่ออกไปไม่ออกไปข้างนอก เพราะว่าอะไร หลัง because of ต้องตามด้วย noun อยู่แล้วนะครับ The เราเจอ determiner a and the หา noun ให้เจอ noun ก็คือ rain ก็คือฝนแบบฝนเป็นไงครับ ฝนมันตกตกหนัก heavy ตัวนี้นะครับ เป็น adjective ขยาย noun ตัวนี้ก็คือ rain rain แบบไหนครับ ฝนตกแบบแบบหนักเลยนะครับ เราจะใส่ heavily ไม่ได้นะครับ เพราะ heavily เป็น adverb ตรงนี้ต้องใส่ adjective เท่านั้น ถ้าเกิดเราจะขยายคำนามตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันใช้ heavily นะครับ ใช้ adverb We didn't go out because it was raining heavily นะครับนักเรียน พวกเราไม่ไปข้างนอก เพราะว่าเป็นไงฝนมันกำลังตก ตกหนัก ซึ่ง heavily ตัวนี้เป็น adverb ขยายอะไรครับนักเรียน ขยาย what หรือขยาย raining ขยาย raining นะครับ ฝนมันตกแบบหนักหนักเลย หรือเราจะย้าย heavily ไปไว้หลัง was ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ผิด because ตามด้วยประโยค because of ตามด้วย noun อย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันอีกสักแบบสองแบบนะครับ ก็คือ adverb and adjective เราดูแบบแรกกันก็คือ she speak perfect English นะครับ perfect ตรงนี้นะครับเป็น adjective นะครับ วางอยู่ติดกับคำนามที่มันขยายก็คือหล่อนพูดภาษาอังกฤษแบบที่แบบ perfect เลยก็คือแบบถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ทุกอย่างทุกประการไม่มีผิดไม่มีอะไรเลย อย่างนี้เขาเรียกว่า perfect นะครับ perfect English นะครับก็คือพูดแบบไม่ไม่ผิดหลักไวยากรณ์ grammar ภาษาอังกฤษเลยนะครับ ต่อมาเราพูดถึงว่า she speaks English perfectly หล่อนพูดภาษาอังกฤษเป็นไงครับ perfectly นี่คือแบบโอ้โหสุดยอดเลยพูดได้เหมือนกับฝรั่งพูดเลยนะครับ ซึ่ง perfectly ตัวนี้เป็น adverb ขยาย verb ตัวนี้นะครับ ขยาย verb ตัวนี้ สังเกตนะครับว่า adverb วางไว้ตรงไหน วางไว้หลังประโยคก็ได้ หรือจะวางไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือวางไว้หลัง she หน้า she ตรงนี้ หลัง she ตรงนี้ก็ได้นะครับ หลัง she ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งไอ้ perfectly ตัวนี้บ่งบอกถึงการการกระทำก็คือการพูดพูดแบบไหนพูดแบบ perfect เลย perfect English ก็คือแบบพูดแบบเหมือนฝรั่งเดะเลยครับ ส่วนอันนี้ adjective ตัวนี้บ่งบอกถึงว่าภาษาอังกฤษเราเป็นแบบไหนนะครับภาษาอังกฤษแบบ perfect ต่อมานะครับเขาบอกว่า we also use adjective after verbs, especially be and also look, feel, sound ก็คือเราสามารถที่จะใช้วาง adjective เนี่ยไว้หลังหลัง verb to be นะครับ หลัง verb to be หรือวางไว้หลัง linking verb เช่น verb look, feel, sound อย่างนี้นะครับ เป็นต้น ดูตัวอย่างกันเลยนะครับ Please be quiet นะครับ หลัง please ต้องเป็น base form นะครับ base base form ของ verb to be ก็คือ be ช่องหนึ่งคือ is am are ช่องสองคือ was were ช่องสามคือ been นะครับ โปรดอยู่ในความเงียบ Quiet ตรงนี้แหละเป็น adjective นะครับ วางไว้หลัง verb to be อย่างนี้นะครับ ซึ่ง adjective วางไว้หลัง verb to be ได้ ต่อมา please speak quietly กรุณาพูดเบาๆนะครับ หลัง please ตรงนี้เป็น base form หรือ verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือโปรดพูด quietly คือเบาๆนะครับ ซึ่ง quietly ตัวเนี้ยเป็น adverb ขยาย verb ก็คือ speak adverb of manner นะครับตรงนี้ I was disappointed that my exam results was so bad นะครับอ่าโทษทีนี้เป็น verb นะครับ ฉันเนี่ยผิดหวังนะครับ ฉันเนี่ยผิดหวังที่อะไรครับ ผลเราเจอ determiner ตรงนี้หา noun noun ก็คือ result ผลผลอะไรครับ ผลสอบ ผลสอบเป็นไง were so bad ก็คือเลวร้ายมาก bad ตัวนี้นะครับเป็น adjective นะครับ วางไว้หลัง verb to be อย่างนี้ so ตัวนี้เป็นอะไรนักเรียน so นี้เป็น adverb นะครับ นักเรียนขยาย adjective ตัวนี้ก็คือ adverb ขยาย adjective ได้นะครับ ผลสอบแบบเลวร้ายเลวร้ายไหมเลวร้ายมาก ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ I was unhappy that I did so badly in the exam. ฉันเนี่ยเป็นไงครับ ไม่มีความสุขเลย unhappy ตัวเนี้ยนักเรียนเป็นอะไร unhappy ตัวนี้เป็น adjective นะครับวางหลัง verb to be อย่างนี้เหมือนกัน ฉันเนี่ยไม่มีความสุขที่อ่าอันนี้แหละเขาเรียกว่า adjective clause นะครับ ฉันไม่มีความสุขที่ฉันเนี่ยทำทำแบบไหนทำแบบ badly ก็คือทำแบบเลวร้ายเลวร้ายมากๆเลวร้ายมากๆเลยทำแบบเลวร้าย ซึ่ง badly ตัวนี้นะครับ ขยาย did ตัวนี้นะครับ so ตัวนี้ก็เป็น adverb เหมือนกันนะครับ adverb ตัวนี้เป็น adverb เหมือนกันนะครับ ก็คือ adverb ขยาย adverb อ่าอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับ Why do you always look so serious? ทำไมคุณเนี่ยตลอดเวลาเลยดูดูเป็นคนเคร่งเครียดนะครับเคร่งเครียดจัง ซึ่ง verb look ตัวนี้เป็น linking verb สามารถตามด้วย ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วย adjective ได้นะครับ ส่วน so นี้เป็น adverb นะครับ so นี้เป็น adverb แปลว่ามาก เปรียบเทียบกันอีกฝั่งหนึ่ง Why do you never take me seriously นะครับ ก็คือทำไมทำไมคุณเนี่ยไม่เคยนำสิ่งที่ฉันพูดหรือสิ่งที่ฉันบอกเนี่ยไปใช้อย่างจริงจัง seriously ตัวนี้นะครับ ขยาย verb ตัวนี้เป็น adverb นะครับ adverb of manner ขยาย verb ตัวไหนขยาย verb take ตัวนี้นะครับ take I feel happy ฉันรู้สึกมีความสุข verb feel ตัวนี้สามารถตามด้วย adjective ได้เลยนะครับ adjective happy อย่างนี้ได้เลย เพราะว่าเป็น linking verb นะครับ ส่วนดู adverb กันบ้างนะครับ The children were playing happily เด็กๆเนี่ยกำลังเล่นอย่างสนุกสนาน ซึ่ง happily ตัวนี้เป็น adverb of manner ขยาย ขยายตัวไหนครับ ขยาย verb ตัวไหน adverb ตัวนี้ ขยาย verb playing ตัวนี้นะครับ เล่นแบบไหนเล่นแบบมีความสุขนะครับ ครับนักเรียนส่วนข้อ C เนี่ยเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถจะวาง adverb เนี่ยนะครับอยู่หน้า adjective ได้นะครับ เพื่อที่จะเอา adverb เนี่ยมาขยาย adjective นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ reasonable reasonably cheap reasonably แปลว่าสมเหตุสมผลนะครับ ก็คือถูกอย่างสมเหตุสมผลก็คือถูกแบบกลางๆ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกมากนะครับ อันนี้ก็คือ adverb ขยาย adjective นะครับ อันนี้คือ adverb นี่คือ adjective ต่อมา terribly sorry terribly ตัวนี้แบบมีความหมายเท่ากับคำว่า extremely นะครับ ก็คือขอโทษแบบไหนครับ ขอโทษแบบสุดซึ้งเลย อันนี้แปลว่าสุดซึ้ง ขอโทษอย่างสุดซึ้งนะครับ adverb terribly นี่คือ adverb อันนี้คือ adjective นะครับ เอา adverb มาขยาย adjective อย่างนี้ ต่อมา incredibly quickly ต่อมาเขาเอา adverb มาขยาย adverb อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นไงครับ อ่า ซึ่ง incredibly เนี่ยก็มีความหมายแล้วก็ terribly นะครับ ก็คือแบบ extremely เหมือนกันก็คือเร็วแบบเร็วแบบสุดๆเลย เร็วแบบมากๆ มากที่สุดนะครับ มีความหมายอ่า incredibly มีความหมายเหมือนกันนี่นะครับ ข้างบนนี้ terrible terribly เนี่ยนะครับ ต่อมาเรามาดูในประโยคนะครับ Is a reasonable cheap restaurant and the food is extremely good. ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่า อ่า มัน มันน่ะนะครับ เราเจอ determiner เราต้องหา หา noun ให้เจอ noun คืออะไรนักเรียน noun ก็คือ restaurant มันเป็น restaurant ที่ถูก ถูกอย่าง อ่า reasonable ก็คือถูกแบบ ถูกแบบกลางๆ ไม่ ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกมากก็คือถูกแบบ ถูกแบบสมเหตุสมผลนะ ราคาแบบมีเหตุผล ราคาแบบไม่เวอร์นะครับ and the food is extremely good แล้วก็ถูกแล้วก็ยังเป็นไงครับ อาหารก็ยัง ยังดี ยังดีนะครับ ก็คืออาหารก็ดีมากๆ ซึ่ง good ตรงนี้เป็น adjective นะครับ ใส่ extremely extremely นี่เป็น adverb มาขยาย adjective ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่า I am terribly sorry I am terribly sorry ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้งนะครับ ขอโทษอย่างสุดซึ้ง I didn't mean to push you ก็คือฉันไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะผลักนะครับ ผลักคุณก็คือฉันไม่ตั้งใจที่แบบดึงคุณออกจากตำแหน่ง ประมาณว่า อ่า ประมาณว่ามาประชุมบริษัทนะครับประชุมบริษัทกันก็อาจจะพูดในที่ประชุมพูดว่าคุณทำอย่างนู้นคุณทำอย่างนี้ไม่ดีเช้าวันต่อมาคุณโดนโดนดึงออกจากตำแหน่งก็คือโดนผลักออกจากตำแหน่งก็คืออ่าโดนออกไปเลยอย่างเงี้ยก็คือ I'm terribly sorry ก็คือขอโทษอย่างสุดซึ้งนะครับขอโทษอย่างสุดซึ้งที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้คุณหลุดตำแหน่งนะครับ ต่อมา Maria learns languages incredibly quickly มาเรียเนี่ยเรียนภาษานะครับ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษสเปนหรืออะไรก็แล้วแต่เรียนแบบเรียนได้อย่างแบบรวดเร็วมากๆ incredibly นี่คือ extremely นะครับ คือเรียนได้อย่างรวดเร็วรวดเร็วมากๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรนักเรียน เป็น adverb กับ adverb ทั้งคู่นะครับ The examinations was surprisingly easy. การสอบนะครับ การสอบ การสอบเนี่ยแบบเป็นไง ง่าย ง่ายนะครับ ง่ายแบบ surprising ก็คือง่ายแบบ โอ้โห ง่ายแบบประหลาด แปลกประหลาดมาก ง่ายแบบ โอ้โห ง่ายจนแบบเซอร์ไพรส์เลย แบบเข้าไปเจอแบบโหทำได้ทุกข้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่ง easy อยู่เนี้ยเป็น adjective อ่า surprisingly อยู่นี้เป็น adverb มาขยาย adjective ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าเราสามารถที่จะใช้ adverb เนี่ย ใช้กับประโยคที่เป็น passive ได้ วิธีใช้ก็คือประโยค passive มันจะมี verb to be แล้วตามด้วย verb ช่องที่สามอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ เรายัด adverb ลงมาตรงกลางระหว่าง verb to be กับ verb ช่องที่สามอย่างนี้ เช่น two people were seriously injured in the accident. ผู้คนสองคนนะครับ ได้รับบาดเจ็บ บาดเจ็บแบบไหน บาดเจ็บแบบรุนแรง seriously ตัวนี้แหละครับ คือ adverb ขยาย verb injured ตัวนี้นะครับ ก็คือยัดลงมาในประโยค passive ตรงนี้แบบนี้นะครับ ตรงกลางนะครับจำไว้ดีนะนักเรียน หรือ the meeting was very badly organized นะครับ การประชุมเนี่ยถูกถูกจัดการโดยบริหารจัดการโดยย่ำแย่มาก เรายัด badly adverb มาระหว่าง verb to be กับ verb ช่องที่สามตรงนี้ คือยัดมาตรงกลางนี้ ส่วน very ตัวนี้นะครับ ก็เป็น adverb เหมือนกันนะครับ adverb ขยาย adverb ตรงนี้อีกเช่นกันนะครับ badly แบบไหน badly แบบมาก ๆ เลยนะครับ ครับ วันนี้เราก็ได้วันนี้เราก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง adverb of manner นะครับ พวกพวกลงท้ายด้วย ly ทั้งหลายแหล่หรือ adjective นะครับ ว่ามันต่างกับ adverb ยังไง วิธีวางวิธีใช้ว่ามันใช้ยังไงนะครับ ซึ่งขอให้นักเรียนไปทบทวนนะครับ ทบทวนการใช้ในคลิปนี้หรือในหนังสือเรียนของนักเรียนนะครับอาอาจจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนถ้านักเรียนดูคลิปนี้หลายๆรอบนะครับ